สวัสดีครับ คุณอยู่กับเคนที่ Auto Station ครับ ด้านหลังของเคนคือ Honda City e:HEV ครับ เป็นยนตกรรมไฮบริดนะครับที่มาพร้อมกับออปชันที่มากที่สุด เท่าที่ City เคยมีมาให้ครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ Honda City e:HEV คันนี้ครับ จะเป็นรถยนต์นั่งซีดานที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีไฮบริดครับ ไอ เอ็ม เอ็ม ดี นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ สอง ตัว เป็นแบบ Full Hybrid นะครับ ระบบ Sport Hybrid Intelligent Multi Mode Drive นะครับ หรือว่า ไอ เอ็ม เอ็ม ดี นั่นเอง อ่า ในรายละเอียดของเครื่องยนต์เนี่ย เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ มาดูดีไซน์รอบคันกันก่อนเลยดีกว่า บอกเลยว่าตัวนี้จะเป็นตัว RS นะครับ เพราะว่าในส่วนของ e:HEV เนี่ยเขาจะมีเกรดเดียวก็คือเกรด RS นั่นเองครับ ฉะนั้นชุดแต่งของเขาก็จะเหมือนกับตัว RS ที่เป็นของ City Sedan ทั้งหมดนะครับ ก็คือนี่ครับ ไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี นะครับ พร้อม Daytime Running Light แล้วก็กระจังหน้าของเขาครับจะเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับ มีแบช RS นะครับ แล้วก็ H Mark ครับ หรือโลโก้ Honda จะเป็นสีฟ้านะครับ ตามรูปแบบของรถที่เป็นรถไฮบริดนะครับ กระจังหน้าครับเป็นแบบรวงผึ้งนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นชุดแต่งนะครับที่เป็นสเกิร์ตพลาสติกขึ้นรูปเหมือนคาร์บอนนะครับ แล้วก็นี่เลย ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับ วงล้อครับในรุ่นของ e:HEV นั้นจะให้วงล้อขนาด สิบหก นิ้วครับ ยางที่ติดมาเนี่ยจะเป็น Blue Earth ของ Yokohama นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบหก ครับ มาอย่างนี้ทั้ง สี่ ล้อเลย ชุดแต่งภายนอกของตัวรถเนี่ยนะครับ นอกจากจะได้โคมไฟหน้ากระจังหน้านะครับผมที่สวยงามและสปอร์ตมากแล้วเนี่ยยังได้นี่ครับ กระจกมองข้างที่เป็นสีดำนะครับ ตัดกับตัวรถ แล้วก็ล้อแม็กที่เป็นล้อแม็กแบบ two-tone นะครับ มาดูด้านบนครับ จะได้เสาอากาศแบบ shark fin antenna ที่เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ชุดแต่งครับที่เป็นสปอยเลอร์ด้านหลังสีดำมาเหมือนกัน อันนี้จะเหมือนกับในเกรด RS ของตัวรุ่นเทอร์โบเลยนะครับ ในรุ่นของ e:HEV เนี่ยยังได้เหมือนกันครับ ตัวไฟท้ายของเขาครับ เป็นไฟท้ายแบบนี่ครับ Light Guiding แอล อี ดี สวยงาม สาม มิติครับ สาม มิติสวยงามเลย แต่ว่าในส่วนของหลอดไฟเลี้ยวและหลอดไฟถอยเนี่ยยังคงเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะ ยังคงเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่ครับ ด้านหลังมีโลโก้ H Mark ที่เป็นโลโก้สีน้ำเงินแบบนี้ครับ กล้องด้านหลังครับ ปรับได้ สาม ระดับนะครับ ไม่ใช่ สามร้อยหกสิบ องศาหรือ สาม มิติอะไรนะ มี diffuser นะครับผมที่เป็นแต่งพลาสติกขึ้นรูปแบบคาร์บอนแบบนี้ครับ จะต่างไปจากตัวแฮชแบ็กนะ ตัวแฮชแบ็กจะไม่ได้ diffuser ในสไตล์แบบนี้นะครับ ฉวงหลังของตัวรถครับ อ่ะเราไปดูด้านในของตัวรถ กันครับนี่ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของด้านในของตัวรถครับจะแตกต่างไปจากตัว อาร์ เอส เดิมนะครับผมนี่จะเห็นได้เลยว่า มีการเพิ่มแอร์ตอนหลังเข้ามานะครับมีแอร์ตอนหลังนะครับแล้วก็มีช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์เพิ่มเข้ามา สอง ตำแหน่งที่ด้านล่างนะครับแอร์ตอนหลังนี่ให้มาเยี่ยมเลยนะครับมีที่เท้าแขนครับแบบ ไม่ลอยตัวนะครับที่เท้าแขนแบบไม่ลอยตัว เบาะนั่งด้านในครับจะเป็นเบาะหนังกลับนะครับแล้วก็ มีหนังสังเคราะห์เนี่ย ประกอบอยู่นะครับก็อาจจะต้องดูแลกันนิดนึงนะครับผม ในส่วนของช่องตรงนี้นะครับจะเป็นช่องในการระบายความร้อนจากระบบแบตเตอรี่ของตัว Honda City e:HEV นะครับอ่ะไปดู ด้านหน้าของตัวรถกันครับ นี่เลยนะครับเบาะนั่งครับยังคงเป็นเบาะนั่งแบบปรับมือนะครับมีชุดแต่งที่เป็น พักเท้านะครับวางเท้าแป้นเบรกแป้นคันเร่งเนี่ยที่เป็นแบบสไตล์สปอร์ตนะครับตัว ในส่วนของหน้าจอเนี่ยจะต่างออกไปนะครับจะเห็นได้เลยว่านี่คือหน้าจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วอยู่ที่ด้านซ้ายนะครับให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยแบบสีสี ซึ่งเท่าที่มองดูเนี่ยแสดงผลได้ชัดเจนมากๆครับส่วนด้านขวาจะเป็นวัดความเร็วที่ยังคงเป็นแบบเข็มอยู่นะครับปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ครับเป็นสีดำเรืองแสงสีแดงแบบนี้ครับมี lane watch มี lane watch ด้วยนะแล้วก็ในรุ่นนี้ครับ Cruise Control ของเขาจะเป็นแบบ Adaptive Cruise Control นะครับด้านซ้ายก็จะควบคุม Infotainment ต่างๆบนหน้าจอที่เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้ว Touch Screen ขนาดใหญ่ครับรองรับ Apple CarPlay สั่งการด้วยเสียงผ่าน Siri ได้นะครับ แอร์เป็น Air Auto นะครับลักษณะเหมือนในตัวซีดานปกติทุกประการเลยช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ครับช่องจ่าย ยู เอส บี สอง ตำแหน่งนะครับอันนี้วางเศษลุ่งเศษเหรียญอะไรได้นะครับที่วางแก้ว สอง ตำแหน่งนะครับ ในรุ่นนี้มีการเพิ่มนะฮะเบรกมือไฟฟ้าและ auto brake hold มาให้แล้วนะครับตัว ซีดานปกติเนี่ยจะไม่มีนะครับเปิดช่องเก็บของตรงนี้มา ก็จะเป็นที่เก็บของเฉยๆครับไม่ได้มีในส่วนของช่องจ่ายไฟอะไรนะครับที่เท้าแขนเนี่ยก็เป็นหนังนะครับเดินตะเข็บสีแดงสวยงาม ด้านบนครับก็เป็นกระจกไม่มีไฟส่องสว่างนะครับไฟส่องสว่างด้านในเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับมีไฟส่องสว่างตรงกลางห้องโดยสารครับที่เป็นสีเหลืองเหมือนกันนะฮะ เรื่องของดีไซน์ของตัวรถเนี่ยก็จะเหมือนกับในตัวเทอร์โบปกติแหละนะครับแต่เราจะเห็นว่ามันมีฟังก์ชันหลายๆอย่างที่เพิ่มเข้ามาและต่างออกไปครับโดยเฉพาะหน้าจอ multifunction ของเขาเนี่ยที่จะเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นหน้าจอแบบ ที เอฟ ที แล้วสวยงามนะครับ มี Sensing เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าระบบความปลอดภัยระบบความอำนวยความสะดวกในตัว Honda City e:HEV เนี่ยจะเยอะกว่านะครับในส่วนของ ตัวเทอร์โบปกตินะครับ Honda City e:HEV นะครับจะใช้เครื่องยนต์แบบ หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบครับ ตัวเครื่องยนต์ลูกนี้จะมีพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบแปด แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวครับ โดยมอเตอร์ไฟฟ้าของเขาจะมีพละกำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปด แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรครับ แต่ทาง Honda นะครับไม่ได้เคลมแรงม้าสูงสุดของรถคันนี้เอาไว้นะครับ บอกแค่ว่าแรงบิดสูงสุดของเจ้า Honda City e:HEV เนี่ยคือ สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร และสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย ได้ภายใน เก้าจุดสี่ วินาทีเท่านั้น ใน Honda City e:HEV นะครับจะมีการเพิ่มเทคโนโลยีใหม่ๆ เพิ่มความสะดวกเข้ามามากมายเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ หน้าจอมาตรวัดดีไซน์ใหม่ครับแบบ ที เอฟ ที เจ็ด นิ้ว มีเบรกมือไฟฟ้า มี Auto Brake Hold มีระบบช่วยชะลอความเร็วที่พวงมาลัยครับ เพิ่มระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมทเข้ามาครับ มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง สำหรับเทคโนโลยีความปลอดภัยทั้งหมดใน Honda City e:HEV นะครับจะมี Honda Lane Watch ครับ หรือว่ากล้องที่กระจกด้านซ้ายของตัวรถครับ ระบบล็อกรถอัตโนมัติเมื่อกุญแจอยู่ห่างจากตัวรถครับ ถุงลมนิรภัยเนี่ยจะมีมาให้ถึง หก ตำแหน่งเลยทีเดียวครับ กล้องมองภาพด้านหลังจะปรับมุมมองได้ สาม ระดับครับ มี เอ บี เอส มี อี บี ดี มีระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้งครับ มีระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน และสัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติขณะเบรก Honda City e:HEV ครับยังมีการเพิ่ม Honda Sensing เข้ามาให้ ห้า ระบบครับ คือระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรกครับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องการเดินรถครับ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องการเดินรถ และระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ในส่วนของ New City e:HEV นะครับ ทาง Honda ประเทศไทยเนี่ยเขาไม่ได้เคลมในส่วนของแรงม้าสูงสุดมาไว้นะครับ เขาจะเคลมแค่ในส่วนของแรงบิดสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ และอัตราสิ้นเปลืองที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ จากเทคโนโลยี Sport Hybrid ไอ เอ็ม เอ็ม ดี นะฮะ ราคาจำหน่ายก็ตามที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยครับ มีเกรดเดียวนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ จะไม่เหมือนของ Hatchback ที่จะมี สาม เกรดด้วยกัน ทั้ง City Hatchback นะครับ และ City Hybrid คันนี้ครับ โคกี้พีของเราจะรับหน้าที่ไปทดสอบในเดือนธันวาคมครับ มีข้อมูลการทดสอบเป็นอย่างไรเนี่ย เชื่อว่าเดี๋ยวโค้กจะมาฝากเพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนครับ คุณอยู่ที่ Auto Station พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ